ครับสวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนครับที่ เขามาติดตามรับชมครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเอางัว คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเอาอยู่ที่ฟาร์มโชคบัญชา บ้านหนองกระเดาตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ฟาร์มนี้ครับ เพิ่นจัดสรรหาแตะงัว แบบนี้ครับนี่แองกัดแบงกัดชาลี บีมาเตอร์นะครับเนาะ ครับ ต่อจากนี้ไปพี่น้องมักจากได้ครับกับสิพาอะไรเบิ่งราคา รายละเอียดนะครับ เด็ดเด็ดพี่น้องนี่ ก็สวยงามเลยครับเป็นงัวสาว รุ่นๆหรือพอผสมนี่นะครับพี่น้อง อ่ะ สิพาพี่น้องไล่เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับราคา เปิดมาสิซ้ำใดนะครับที่ถืออกถือใจพี่น้องซ้ำใดเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของอ่าฟาร์มถูกบัญชากับ เอฟ ซี ของเพียนั่นครับ
ครับผม
ครับผมห่างหายไปโดนเดือนกว่า
วันนี้นำมาฝากคือเก่า
ห่างหายคือเก่า
เข้ากับนำเสนองัวสายพันธุ์
เอ่อเนื้อสายเนื้อคือเก่า
สายเนื้อสายเลสายแบงกัดแองกัดเนาะ
ครับผม
เยมาเตอร์มื้อนี้
ครับ
มี แตะงัวแมงงามๆเลยเนาะ
มี มีลูกแมวงามครับ
นี่ครับตามพี่น้องเห็นอยู่เลยครับเด้อก็สิไล่เบิ่งราคาครับพี่น้องครับ คันเห็นเราเบิ่งอยากได้ครับ ช่องทางการติดต่อครับ
เอ่อเป็นเอ่อเฟซบุ๊กก็เป็นเอ่อพิมพ์ภาษาไทยเป็นคำว่าฟาร์มตัวบัญชาครับ ครับเบอร์โทรก็เป็นเบอร์ศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งสองสามสามหกเก้าครับ
ตามนี้เนาะ
ครับอ่าส่วน ไอ ดี ได้เป็นอ่าตัวตัว T ตัว E ตัว M ภาษาอังกฤษ
อืม
จุดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
โอเคครับ
เป็น ไอ ดี ได้ครับ
ตามนี้เด้อพี่น้องเนาะ
ครับผม
อันที่มาเบิ่งตัวจริงก็มาบ้าน
บ้านนกกระเดาตำบลโพรามครับ อำเภอจตุวัดเลดครับผม
ครับพี่น้องครับไล่จากข้างในก่อนครับ
อ่าแล้วจากบีบนะครับบีบสาวครับ
อ่าเบิ่งจากบีบกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นะครับมาเบิ่งบีบตัวนี้แล้วเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์ที่หนึ่งครับพี่น้องบีบมาสเตอร์อายุหลายปานนี้ครับ
อายุชนชนปีครับ
ชนปีโอ้เนื้อแน่นแน่นครับแท้
ครับ ครับผม
ดีนะครับเด้อบีบพี่น้องเบิ่งครั้งเด้อครับเด้อขายกับเล่เด้ ดังแดงหน้าตาทรงเดียวกันเด้ครับแต่ว่า
หัวลุน
อ่าเล่เพิ่นหันสิมีขนยาวๆสักหน่อยเนาะ
ครับ
คอแข้งขาตัวนี้อายุหลายปานใดครับ
จะชนปีนะครับ
จะชนปีความสูงครับ
ครับผม ความสูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
ความสูงร้อยยี่สิบห้าบวกก็เบิ่งทงเบิ่งท้ายเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับแม่นี่เด็ดๆเลยเนาะ
ครับ
คอแข้งขานี่โอ้ถือว่างามเด้เล็บนี่ถือว่าสักเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับเล็บสวยน้ำไตน้ำล่างเพิ่นอืม
ครับ
ความสูงก็สิประมาณร้อย สามสิบ
ครับบวกลบนี่แหละ
บวกลบเนาะ
อ่าตีมตั้มไว้
ราคาเบอร์ที่หนึ่งครับ
ราคาเขาอยากเป็นเปิดแพ็คคูครับตัวนี้ครับ
โอเคครับมาเบิ่งเบอร์ที่สองครับ
นี่เพื่อน ครับเบอร์สองครับ
เบอร์ที่สองนี่น่าจะพันใดครับนี่
อ่าอ่าบีบบีบไปพาเลครับ
ตัวนี้บีบกับเลพากันมา
บีบพาเลพากันมา
บานนี้มาเบิ่งบันไทยครับแม่นี่
มันไทย
โอ้บันไทยปานบามันเนาะ
ครับประมาณมัน
ออกจะมีสีไล่ๆคือเสียจักหน่อยเนาะ
ครับมีมีมี ครับมีสีลาย
นี่นี่นี่พี่น้อง
ครับ
แข้งขาครับบันขา เล็บครับพี่น้องอ่ะตัวนี้อายุหลายปานใดครับ
อ่าไล่ๆกันครับผมกับเบอร์แรก
อืมเบอร์ที่สองกับเบอร์ที่หนึ่งอายุเฉลี่ยอะไรกันความสูงเลยครับ
เฉลี่ยกันใกล้ๆกันนะครับ
ความสูงกะสามสิบบวกลบเพื่อนเนาะ
ครับ บวกลบกัน
โอ้โคนหางลำหางดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เห็นแล้วก็ถือตาถือใจล่ะพี่น้องก็ทักมาเลยเด้อครับเด้อนี่ อืม เบอร์ที่หนึ่งกับเบอร์ที่สองเปิดร่วมกันราคาเด้ครับ
เปิดไปสี่หมื่นสี่พันครับ
สี่หมื่นสี่พัน
สี่หมื่นสี่พัน
ราคาสี่หมื่นสี่พันนี่พี่น้องเขาต่อได้บ่ครับ
ต่อได้ครับต่อได้
อืมสี่หมื่นสี่พันพี่น้องต่อได้เด้อครับเด้อการส่งนี่ครับบัดนี้
ครับ ส่งฟรีทั่วอีสานครับผม
อ่าพี่น้องส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลยเด้อเพ้อ
ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานหมดทุกตัวเลยเนาะ
ครับผม
นี่ตัวนี้นี่โอ้ เอางามทั้งสองตัว
ครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับเนาะ
ครับ
ต่อมามาเบิ่งเบอร์ที่สามครับ
เบอร์ที่สาม เป็นบีบครับ
เบอร์ที่สามก็เป็นบีเพื่อนเนาะ
ครับบีบบีบดูผสม
อ่าเป็นตัวนี้ผสมอย่างมากครับเนี่ย
ไปพาเหล่มากครับ
ตัวนี้บีผสม
ผมเหล่พาเหล่มา
พากับเหล่มันเนาะ
ครับผม
อายุครับ
อายุสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
ครับ
ความสูงนี่หลายไปเลยเนาะครับนี่
ร้อยยี่สิบห้านี่นะครับบอกลบ
ความสูงร้อยยี่สิบห้าพี่น้องอายุสิบเอ็ดเดือนนี่ครับเด้อ
ครับ ครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้ากระสาวน้อยๆเนาะ ข้อเชียงขาเล็บครับบรรท้าย
ครับ
ถือว่า ใส่ได้เรียมนี่นะครับเนาะโอ้สีงามเนาะ
สีงามแต่ขาดนั่นแต่น้อย
อืม
ขาดยางน้อย
ขาน้ำเลี้ยงยังน้อยตี
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับเบอร์สาม
เอ่อเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเขาอยากเปิดเป็น
อ่ะ
เป็นแพ็คคู่ครับ
สามสี่ห้าเปิดคู่กันครับมาเบิ้งเบอร์ที่
ครับ ครับ เบอร์ที่สี่
สี่ครับ
ครับสี่
เบอร์ที่สี่นี่ก็
เอ่อเป็นบีบพามอ่านั่นเล่มากันครับ
บีพาเล่คือกัน
ครับผมอันนี้คือชนะกันมากหน่อย
คัน คันตะบีบเลยสิบ่มีเขาเป็นบ่
ครับขันบีบด้วยก็จะเป็นเครื่องจ้างเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับ
อ้าวครับบัดนี้ข้อหนาเด้ครับตัวนี้
ครับ
ข้อหนาลำโตดีโพนเลิกน้ำใต้น้ำล่างเห็นบาดนี้เนาะ
ครับผม
อาดลาดเลยข้อขาเล็บ แดงดีนี่ครับ
ครับ
บันท้ายหน้าหนา นี่เด้อครับเด้อบันท้ายหน้าหนานี่เด้อครับเด้อนี่อายุหลายปานใดครับ
อายุอะไรกันครับผมสิบเอ็ดสิบเอ็ดเดือนครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดเดือนเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ ความสูงกันไล่เลี่ยกันเนาะ
ไอเดียกันเลยครับไอเดียกันเลย
อืมนี่นี่พี่น้อง
ครับ
หน้าตาครับ ตัวนี้หนังหลายเนาะ
นั่งหลายนั่งหลาย
เบอร์ที่ห้าครับ
เบอร์ที่ห้าครับว่าเป็นเป็นเล่ครับเป็นเล่
โอ
เล่ลูกผ้สมครับ
เล่ตัวนี้น่าจะผสมอย่างครับมา
ผสมเกิดเกิดจากเล่ครับ ครับเกิดเกิดจากแม่เล่เลยตัวนี้
อ๋อ เกิดจากแม่เล่มันสิขนหลายเลยเนาะ
ครับ แม่ขนหลายครับขนหลาย
นี่พี่น้องครับบีด กับเล่เนี่ยหน้าตานี่เบิ่งยากนี่ครับ
ครับ
แต่ว่าขนนี่สิต่างกันอยู่
ขนขนเนี่ยขนเขา
เพราะว่าซุ่มเล่นี่ขนมันสิหลาย
ขนหลาย
โอ้โหพี่น้องขน <laughs> แต่ว่าบ่หนาวตัวนี้อายุหลายปานใดครับ
อายุสิบสิบเอ็ดเดือนครับผม
สิบถึงสิบเอ็ดเดือนความสูงน่าจะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่สูงก็สูงมันอยู่ร้อยยี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบอยู่
อ่ะมีร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับเบอร์ที่
สามสี่ห้า
สาม นะครับเนาะ แล้วก็เบอร์ที่สี่เบอร์ที่ห้านี่เปิดราคาเดียวกันครับ
ครับ ครับผม
เปิดไปหลายปานใดครับ
เปิดไปสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยครับ
สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย
ครับ
เงื่อนไขเดียวกันหมดทุกตัวด้วยครับเด้อ
ครับ
ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานต่อรองได้อีกครับ ก็ถือว่าโอ้สีเอาพี่น้องเขาสิหางัวบีบเลี้ยงนี่ก็สิมาหาเบิ่งเบิ่งหมู่นี่แล้วเนาะ
ครับผมมึงนี่
มันสิหายากจักหน่อยอยู่เด้พี่น้อง
หายากครับ
ในสนามหรือน้ำบ้านทั่วไปนี่ก็หายากเพราะว่า
บ่หายากครับบ่ค่อยพอ
บ้านเฮาส่วนมากก็สิเล่นกันอ่าบามันเนาะ
บามันครับ
บามันกับไทยผสมกันมา
ครับผม
อันนี้เป็นบีบอ่าต่อจากนี้ก็สิไปเบิ่งสายดำ
สายดำ
สายแองกัดแบงกัด
ครับผม
ครับพี่น้องครับอ่ะพี่น้องมาเบิ่งสายดำด้วยครับเด้อ
ครับ
โอ้ดำพื้นออกแดงๆเนาะ
ครับ
เป็นงัว
เป็นงัวตัวนี้เป็นงัวกัดกัดยูครับ
กัดผสมวากิว
ครับผม
เบอร์ที่หก
เบอร์ที่หก
สิเปิดใส่กันกับเบอร์ที่เจ็ด
เบอร์ที่เจ็ด
อ่ะครับพี่น้องว่ามุมเบอร์ที่เจ็ดครับ
ครับผม
เบอร์ที่เจ็ดนี่เป็นงัวหยังครับ
เบอร์ที่เจ็ดเป็นงัวอ่าแองกัดครับผม
เป็นแองกัดเลย
แองกัดภาพแบงกัดมา
แองกับแบงพากันมา
ครับเป็นนี่อันนี้เป็นเลือดแบงกัดแล้ว
นี่พี่น้องผมมักคักเนี่ยตัวเนี้ย
<laughs> ได้เสือบ่
ผมมักไล่เสือครับผมมักมักส่วนตัวครับ
เอามา
ผมมักส่วนตัวนะครับเด้อ
ยาวตัวนี้ได้ยาวครับ
ไอเอาเอาตัวนี้เอาตัวผีกันเนาะ
เอาเอาตัวเบอร์หกก่อนก็ได้
เอาตัวเบอร์หกก่อนเบอร์หกนี่อายุหลายไปเลยครับ
อ่าสิบเอ็ดเดือนครับ
เบอร์หกสิบเอ็ดเดือน
ครับสิบเอ็ดที่สองเดือน
ความสูงเด้
ร้อยร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ยี่สิบห้าบวก
เบิ่งท้ายครับท้ายสวยเด้พี่น้องนี่ท้ายสวยคอแข้งขาเล็บก็ถือว่าดี
ครับครับ
โอ้ยอันนี้ดำพื้นแดงๆอยู่เนาะ
ครับตัวสะอาดดีครับผมไม่มีหยัง
อืมสวยดีครับโอ้ยสองตัวนี้เด็ดเด็ดเลยเด้สองตัวนี้
ครับมัน ครับตัวนี้
เรียกว่าแขนโจโก้เนาะ
ครับแขนกินเก่งครับ
ความสูง
ร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
ประมาณนี้
ครับ
นี่คือเบอร์ที่หก
ครับ
เบอร์ที่เจ็ดนี่ครับอายุจักเดือน
อ่าอะไรกันครับผม
อืมความ
จะ ครับ
ความสูงเดี๋ยว
ความสูงอะไรกันที่กัน
ความสูงอะไรกัน
ครับ
โอ้มักมักครับออกลายเสือนี่
แต่ตัวนี้ได้ยาวนี่
มัก อืมออกลายเสือลายขาวๆก็ได้ครับของผมโอ้ผมเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง
ได้ยาว โอ้ อืม
พระเจ้ามาหยาดไปซ้ำ
อืม
เอาวันนี้พี่น้องเปิดราคาครับเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดครับราคาเท่าไหร่ครับ
เบอร์หกกับเบอร์เจ็ด เปิดไปสามหมื่นสี่พันหกร้อยครับ
นี่พี่น้องสามหมื่นสี่พันหกร้อย
ครับพี่น้องก็ต้องไปไปหาเมือง
พี่น้อง สามารถต่อรองได้
ครับผม
แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานด้วยครับเด้อ
ครับ ส่งสัวไทย
ปานมาคอกเดียวกันแท้เนี่ยถือกันครับเนาะ
<laughs> จับมาใส่กันแหละ <laughs> คัดคัดมาใส่กันครับ
โอ้งามงามงามครับงาม อ่าพี่น้องที่หาพันธุ์นี้อยู่กะ
ครับ
บุคคลสิพลาดครับ
เพื่อจะพลาด
อยู่นี่เลยครับเด้อ
อนาคตแม่พันธุ์อนาคตไกล
อืม แมนแมนเป็นแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับอาจไปท่านใช้เหนือเลย
แน่นแน่น
ครับ
หลาย
ครับ
แน่นแน่นเนื้อเลยเนาะ
ครับ
นี่เอาแดดออกมาโอ้ถึกแดดบ่ได้เศร้าเนาะ
ครับ เศร้าเศร้า
อืมมันสิบ่ทนแดดครับปานใดเนาะนี่เศร้าปานคุ้ย
ครับ ครับ
นี่ครับ
เพราะผูก
ลายเสือ
ครับผูกถาดผูกผูกใส่แดดแดดบ่ายตอนบ่ายสองนี่
เออ อืม ครับต่อมาเบอร์ที่แปดครับบาทเนี่ย
แปดเบอร์แปดเบอร์เก้าสิเป็นกัดมันครับ
เบอร์ที่แปดกับเบอร์ที่เก้านี
สิเป็น่กัดมัน
อ๋อ ติดมันมา
ครับ
กัดพามันมาเนาะ
เอออันนี้สำหรับแม่นแม่น
มันพากัดกัดพามัน ตัวนี้ก็เป็นเพศเมียคือกันเด้อพี่น้องเด้อลืมบอกเพศ เพศเมียคือกันอายุจักหลายจักเดือนครับ
ตัวนี้จะจะชนปีเหรอครับ
เบอร์ที่แปดที่ต้นปีเนาะความสูงเด้อครับ
ครับผม ตัวละสามสิบบวกลบครับ
ร้อยสามสิบบวกลบ
ครับ
โอ้ถ่ายได้มันแล้วด้วยเนาะ
ได้มามันอันนี้สำหรับพี่น้องที่มักมันแน่มักมักกัดแน่
เออ อืม มาผสมกันสองอย่างนี่
ครับ
คือผสมให้แล้ว
ผสมให้แล้ว
ราคาเปิดหลายปานใดครับ
ค่าขออยากเป็นแพ็คคู่ครับผม
อ่ะแพ็คคู่กับเบอร์ที่เก้าเนาะ
ครับแปดเก้า
อ่ะเบอร์ที่เก้าครับอันนี้กะ
อันนี้ก็เป็น กัดมันด้วยกัน
กัดมันคือกัน
ครับ
อายุหลายปานใดครับตัวนี้
ได้ๆกันครับผมได้ๆกันเลย
ไล่ๆกันความสูง
ครับ ไล่ๆกันครับร้อยสามสิบบวกลบ
ไล่กันสูสีกันเนาะ
เมียนครับ
เอาพี่น้องมาเบิ่งราคาครับสองตัวนี่เบอร์ที่แปดกับเบอร์ที่เก้าครับราคาครับ
กัดมันกัดมัน เออเปิดไปสามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่
หกร้อย
อ่ะครับแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักเด้อครับเด้อพาเบิ่งมาทุกตัวเลยครับ
ครับ
พี่น้องเอาไปขยายพันธุ์เอาไปผสมพันธุ์เอา นี่ครับ คอเล็บแข้งขานี่ก็บ่มีเสียหายด้วยครับเด้อ
ครับ
หนังข้อหน้าหนาน้ำไตน้ำรางจนอ่อนโตนนมดีครับนี่
ครับนุ่มดี
มาเบิ่งเบอร์ที่เก้าครับคือกันเนาะ
ครับเบอร์ที่ก็คือกัน
อืมตัวนี้สิออกพื้นแดงๆตัวนั้นตัวเบอร์แปดดำหลายเนาะ
กัด พื้นแดง อันนี้ดำอันนี้ดำกว่า ครับดำกว่า
แข้งขาก็ถือว่าตรงดีเนาะ
ครับผม
อืมตรงดี น้ำไตน้ำรางครับนี่บรรทายครับ
ครับ
เอาบรรทายคือกันเลยหนาคือกันค้นหางก็สวย
ครับครับ
นี่คือเบอร์ที่เก้ากับเบอร์ที่แปดเนาะ
เบอร์ที่เก้าเบอร์ที่แปด
พี่น้องเมืองอยู่ขั้นแม่นอยากได้กะ สมาต่อเอาแล้วกะส่งฟรีนะพี่น้อง
ครับส่งฟรี
สวย
ครับ
หกเจ็ดแปดเก้านี่งามเลยเนาะ
ครับงามครับอันนี้จะยกยกไปอีกชุดแบบแบบนึง
นี่ อ่ะแต่ค่อยว่ากันด้วยครับผ่านพี่น้องสิไล่กันหลายๆตัวเนาะ
อันนี้ ครับ ครับ
นี่สิยกของเลยก็ได้
ให้ยกคอกเลย
อ่ะต่อมาเบอร์ที่สิบเนาะ
ครับ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามครับ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเปิดราคาร่วมกัน
มูลค่าร่วมกัน
เบิ้งเบอร์สิบก่อนครับเบอร์สิบนี่อายุหลายปานใดครับ
อ่าสิบเดือนครับ
สิบเดือนความสูงครับ
ครับ ร้อยเอ่อยี่สิบสามบวกลบครับ
ร้อยยี่สิบสามบวกลบด้วยครับเด้อเบอร์ที่สิบเพิ่นเป็นพันธุ์อหย่างครับ
ครับ แองกัดครับตัวนี้แองกัด
ตัวนี้เป็นแองกัส
แมนครับ
นี่ครับ
นี่นี่คันแองกัดที่เป็นจังซี่ครับ
อ้าว มานี่เบอร์สิบเอ็ดครับพี่น้อง
เบอร์ที่เป็นก็จะเป็นอ่าอ่า อ่าแม่เป็นแองกัสแต่ว่าผสมบีแบ็กไว้ครับตัวนี้
อ้าว
พอเป็นบีแบ็ก
เอาตัวนี้ผสมแล้วบ่
บ่บ่ไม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 ่ถึงพ่อเขานะครับ
อ๋อ
บีแบ็ก แบงกัดนั่นแหละ
เป็นแบงกัส
แบงกัด
พ่อเพิ่นน่ะ
ครับตัวแม่เขาเป็นเป็นแองกัส
ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดเดือนครับ
ตัวนี้ก็อายุสิบเอ็ดเดือนความสูงก็ไล่เลี่ยกันเนาะ
ครับ ไล่เลี่ยกันกับตัว
เพราะว่ามันสูสีสูสีกันเนี่ยพี่น้องนี่
ครับ
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเบอร์สิบเอ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งเบอร์สิบสองครับ
เบอร์สิบสอง
เบอร์สองก็เป็นแองคือแบงครับ
เป็นแองกัดครับ
ตัวนี้ก็เป็นแองกัด
ครับผม
ตัวนี้ลำตัวยาวเนาะ
ยาวครับนี่ยาวสูง
ลำตัวยาวขนปุยๆจากหน่อยนี่เด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
ข้อแข้งขาเล็บพ่วมสูงก็สิสูงนิด
ร้อยร้อยสามสิบนี่สิร้อยสามสิบอยู่
ตัวนี้เห็นร้อยสามสิบเนาะ
เมียนครับร้อยสามสิบอยู่
อ้าวเบอร์นี่เห็นร้อยสามสิบเด้อครับเด้อเบอร์สิบสองเนาะ
ครับ ครับ
ต่อมาเบอร์สิบสามครับ
เบอร์ที่สามครับ
เบอร์สิบสามอายุหลายปานใดครับ
อันนี้จะสิบสามสิบสี่เดือนนะครับ
อืมประมาณสูสีกันแล้วเนาะ
เมียนอะไรกับตัวนี้แหละ
อืมความสูงก็ซ้ำกัน
ซ้ำกัน
เบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสามความสูงซ้อกัน
ครับ
นี่พี่น้อง สี่ตัวนี่สิเปิดราคาร่วมกันไปเลยครับพี่น้อง
ครับ
อ่า มักอยากได้เด้อครับ เด้อโทรมาข้อเชียงขาเล็บแต่ละตัวนี่ผ้าเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
นุ่มนุ่มถือว่าดี
ครับ
นี่ครับบ่มีตัวใด คอเป็นเปื่อยเด้อครับ เด้อบ่มี
ครับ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 คันมีก็สิเฮาก็สิแจ้งเลยเฮาสิบ่
อืม แม่น
บ่มาให้พี่น้องเลย
คันมี ปากเปื่อยเท้าเปื่อยบ่นำเข้าครับ
บ่นำเข้าบ่นำเข้า
เพราะว่าเฮาก็พยายามรักษาคุณภาพของเฮาไว้อยู่คือกันเนาะ
แม่นครับแม่นครับครับ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามครับ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อ่าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ครับ เนาะอ่า
ราคา
ราคาเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันครับ
ห้าหมื่นห้าพัน
ครับ
อ่านี่เด้อครับเด้อ เบอร์สิบเอ็ดเนาะ
ถึงตัวละหมื่นสามหน่อย
อืมเบอร์ที่สิบ
สิบเอ็ด
เบอร์ที่สิบเอ็ด
สิบสอง
เบอร์ที่สิบสอง
สิบสาม
เบอร์ที่สิบสาม
ครับผม
อ่าตาตะกอนเขาก็บอกไว้สิบสามหรือไม่บอกว่าเบอร์สิบสี่ไปเนี่ย
<laughs> บอกว่าเขางงเขาเขาหลง
เอ่อไล่ไล่หลงครับพี่น้องไล่หลงอ่ะว่าเป็นหยังเนาะ
ครับ
อ่ะมาเบิ่งหน้าคอกกันเด้อครับเด้อพี่น้องมาเบิ่งอยู่ที่หน้าคอกมาตีมาชมเอา แห่งดีหลายเนาะ
ครับครับครับยินดียินดีครับ
อืม อ่ะครับต่อมานี่จะจะเป็นงัว
สาวความผสม
สาวความผสม
ครับ
เบอร์ที่สิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบหก ครับผม
สิเปิดราคาร่วมกัน
ร่วมกัน
อ่า พี่น้อง เฮามาไล่เบิ่งเบอร์ที่สิบสี่กันครับ
สิบสี่ที่เป็นน่ะ
เบอร์ที่สิบสี่นี่เป็นงัว
ลูกผสมแบงกัดครับ
ลูกผสมแบงกัด
ครับ
อายุครับ
สิบสี่สิบห้าเดือนครับ
สิบสี่สิบห้าเดือน
ครับ
ความสูงเลยครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
อ่าความสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบนะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ่งเบอร์ที่สิบห้าครับ
ลูกสิบห้าที่เป็นอ่าเลมันครับ
อ่าเล่พามันเนาะ
เลผ้ามัน
อายุจักเดือนครับ
อายุอะไรกันครับได้ครับ
ความสูง
ความสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
อ่าสามสิบห้าบวกลบอายุไล่เลี่ยกันเนาะ
ครับผม
ต่อมาครับ เบอร์สุดท้ายมั้งครับเนี่ย
จะเป็นบีบ บีบผ้า บีบผ้ามันไหมครับ
อ่าตัวนี้เป็นบีบมาสเตอร์ แต่ว่าพามันมา
ผ้ามันมา
นี่พี่น้องมันกับบีบ หรือมันพาหยังกระสร้าง
ครับ
มันสิได้หนา
นี่นะ
เออมันสิได้หนาครับ ได้หนา
ครับ เบื้องนะครับเบื้องต้นกับพวกกิ้มดำอ่า
อืม เออ
อ่าปากดำ
อ่า
ติดติดมันติดเข้ามา
อ่านี่ติดติดมาจากมันนะเครื่องดำมันวะ
เครื่องดำเครื่องดำเครื่องดำ
แต่ขันซุ่มเพิ่นแดงนี่แดงยิ่งครึ่ง
แดงคือโอชมพู
<laughs> เออ
เออประมาณนั้น
เล็บนี่ครับกับดำเด้
ครับครับเล็บเล็บดำ
นี่แต่ว่าสีผิวมันได้ทางแม่เนาะ
ในทั้งแม่
นี่ครับ โอ้ ตัวนี้หนาดีเด้นี่
หนาครับตัวนี้หนาครับหนาเลยครับตัวนี้หนาเลือกพร้อม
หนาคักเนาะ ตัวนี้ก็บรรทายหนาสุดโตว่ะ
เนี่ยซุ้มนี้เต็มแล้วครับเต็ม
อืม ไอ้สามตัวนี้พร้อมผสมมันบ่
พร้อมผสมครับพร้อมผสม
อืมพี่น้อง สามตัวพร้อมผสมครับราคาครับ เบอร์ที่สิบสี่สิบห้าสิบหกครับ ราคาครับ
เปิดไว้หาหมื่นเจ็ดพันครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดพัน
หาหมื่นเจ็ดพัน
โอ้อ้าวพี่น้อง
ครับพี่น้องก็ต้องไปหาแล้วก็จ้างมาโทรมาคุยกันเมืองครับ
เออ ต้องโทรมาคุยกันเนาะ
ครับ
นี่ครับ ราคาแบบนี้เด้อครับ เด้อ
ครับ
หรืองัวแบบนี้
ครับ
พี่น้องคันสิไปหาเลี้ยง ไปหาได้ใส บ่ต้องไปหานำตลาดนัดเด้อครับ มัน
เสียค่าน้ำมันครับบ่มี
บางเที่ยก็บ่มี
บ่มีครับเสียค่าน้ำมัน
บางนัดบ่มีเลยครับ
ครับเสียเวลา
เออเราก็หานำบ้านจักสิอยู่หม้องใด
บ่บ่บ่ครับ
จักอยู่บ้านใดโชคบัญชาครับ หาแนวนี้มาให้
ครับ
มีแต่ส่งนี่เลยเนาะ
ครับ
นี่ครับเนี่ยเอาราคาทุกตัวเด้อครับ เด้อต่อรองได้ครับ
ครับ ต่อรองได้
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
ใส่อันเดียวกันหมดเลยเนาะ
ครับ
ใส่เกรดเดียวกันหมดมาตรฐานเดียวกันเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องครับเนี่ยมื้อนี้พาเบิ่งเป็นไดครับ ตื่นตาตื่นใจบ่หลายตัวเด้มื้อนี้
ครับ
<laughs> มีแต่งามๆ
สิบหก ครับสิบหกเบอร์
ขอสำคัญมีแต่งามครับมื้อนี้
ครับ
มีแต่งามๆสวยๆเลยครับนี่ครับผู้ใดกำลังมองหาอยู่นะครับ เด้อครับพี่น้องครับเดินทางมาถ่ายคลิปครับอ่าทางฟาร์มเฮานี่แนวใดครับฝากพี่ต้นน้องให้อีกบ่ครับ
ครับ ครับครับอ่าคลิปอ่ามันก็โดนมาแน่โดนประมาณเดือนกว่าครับในได้ถ่ายมาหั่นก็
อืม
หาหาให้พี่น้องอ่ะหาเงินหมื่นเพิ่น
อืม
แม่งมาแนมกับมันขาดต้องขาดหยังบ่พอสิได้ถ่ายครับ
ครับ
ครับก็เลยเสียขาดช่วงไปโดนพี่น้องอยู่
เดินเติบ
โดนเติบเดือนกว่าแม่นครับพี่น้อง
เดือนกว่าๆเนาะ ช่วงพายุเขาพอดีช่วงนั้น
แม่นครับแม่นครับพี่น้องก็โทรมาอยู่
อืม เอา
ครับมื้อนี้ก็หามาให้พี่น้องคือเก่าครับ
เก่าครับ
ครับคือเก่าคุณภาพคือเก่าแบ่งกันคือเก่า
งามๆเดี๋ยวแต่พี่น้องมักตัวใดเด้อครับเด้อเลือกเอา
แม่นครับแม่นครับครับ
ครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อที่เขามาติดตามรับชม
ครับ
ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ
ครับ
พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับอนันต์ ออนทัวร์ฟาร์มโชคบัญชาสวัสดีครับ